การจัดทำงบประมาณ ที่เป็นรายการประเภท ค่าใช้จ่ายเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจในลักษณะที่ทำในปีงบประมาณปี 67 แล้วที่กำลังทำในงบประมาณปี 68 ต่อไปควรทำเสนอเป็นโครงการเอกเทศ ไม่ควรแอบแฝงอยู่ในงบกลาง เพราะการกระทำเช่นนั้น จะทำให้ฝ่ายนิติบัญญัติไม่สามารถตรวจสอบการใช้เงินในลักษณะแบบนี้ได้ ถ้ารัฐบาลจะเดินหน้าทำโครงการดิจิทัลวอลเล็ตต่อไป ผมเสนอให้ทำเป็นโครงการอย่างชัดเจน อาจจะทำในรูปแบบของงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติม หลังจากเราตัดส่วนนี้ออกไปเพื่อความโปร่งใส แล้วก็มีความรอบคอบในการดูโครงการอย่างต่อเนื่อง ก่อนที่ผมจะ อภิปราย ใน มาตรา 6 ในรายการที่ 5 ค่าใช้จ่ายเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างความเข้มแข็งของระบบเศรษฐกิจ วงเงิน 187,700 ล้าน ซึ่งผมเสนอให้ตัดทั้งหมด เหตุผลก็คือ นอกเหนือจากที่ท่านกรรมาธิการ ท่านเมื่อสักครู่นะท่านวรภพท่านให้เหตุผล ที่เกี่ยวกับการโยกเงิน จากรัฐวิสาหกิจ 35,000 ล้านเอามาไว้ในงบกลางก้อนนี้เพิ่มเติมจากเดิม เนี่ยมี 152,700 ล้านบาท รัฐบาลใช้ช่วงท้ายของการพิจารณา งบประมาณในชั้นกรรมาธิการเนี่ยขอเสนอเปลี่ยนแปลงรายการนี้ซึ่งผมไม่เห็นด้วยและผมก็พูดในที่ประชุมว่า ไม่ถูกต้อง แต่นั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้น สิ่งที่ผมอยากจะบอกต่อไปก็คือว่าการเสนอ เปลี่ยนแปลงโอนเงินงบประมาณดังกล่าว นอกจากไม่สมเหตุผลแล้ว ที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่า ไม่มีความจำเป็น สิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้ เมื่อรัฐบาลยอมรับความเป็นจริงว่าการทำโครงการดิจิทัลวอลเล็ต 450,000 ล้านบาท ต้องแบ่งออกเป็น2ก้อน ก้อนหนึ่ง ประมาณ 145,000 ล้าน ถึง 65,000 ล้านใช้งบประมาณรายจ่าย ปี 2567 ทั้งงบปกติ และงบรายจ่ายเพิ่มเติมซึ่งสภาได้อนุมัติไปทั้งสองรายการเรียบร้อยแล้ว โดยใช้วิธี จ่ายเป็นเงินสด ไม่มีกระเป๋าดิจิตอล ไม่มีกระเป๋าดิจิตอลวอลเล็ต พูดง่ายๆก็คือว่า ขณะนี้ เกิดความสับสน ในเรื่องเป้าหมายและวิธีการของโครงการดิจิทัลวอลเล็ต ด้านหนึ่ง การดำเนินการในปีงบประมาณปี 67 ที่จะแจกเงินสดภายในเดือนกันยายนนี้ ให้กับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการรายได้น้อยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ของผู้มีรายได้น้อย และผู้ถือบัตรผู้พิการเป็นเงินสด ไม่มี กระเป๋าดิจิทัล หรือดิจิทัลวอลเล็ตรองรับ นั่นทำให้ต้องคิดต่อไปว่า งบกลางเพื่อการค่าใช้จ่ายในการกระตุ้นเศรษฐกิจ 187,700 ล้าน ที่อยู่ในงบกลางที่เราพิจารณาในมาตรานี้เนี่ย ถ้าหากว่า จะต้องดำเนินการ แบบเดียวกับ การจ่ายเงินสด นั่นก็หมายความว่า โครงการดิจิทัลวอลเล็ต ในขณะนี้ ถือว่ายกเลิกไปโดยพฤตินัยแล้ว แม้ว่า ยังไม่ได้มีการระบุเอาไว้ว่า ค่าใช้จ่ายในการกระตุ้นเศรษฐกิจสำหรับงบประมาณรายจ่ายปี 2568 187,700 ล้านนั้นจะออกมาในรูปแบบไหน ด้วยความสับสนแบบนี้ ผมคิดว่า สมควรที่ทางท่านสมาชิกจะทบทวนในการอนุมัติให้ผ่านงบกลางก้อนนี้ เพื่อที่จะดำเนินการให้สอดคล้องกับสิ่งที่รัฐบาลจะทำต่อไป ซึ่งไม่เกิดความเสียหายอะไร นอกจากนี้ ถ้าหากเราดูสิ่งที่ทำ จนทำให้มีงบก้อนนี้ 187,700 ล้านบาทเนี่ย เพิ่มเติมขึ้นมา 35,000 ล้านเนี่ย นอกเหนือ จากที่ท่านวรภพท่านเพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่ว่า ไม่ดำเนินการตาม พระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังที่ให้ตั้งงบประมาณรายจ่ายใช้คืนรัฐวิสาหกิจที่รัฐบาลไปขอเงินมา ในโอกาสแรกที่ทำได้ แต่อยากจะบอกอย่างนี้นะครับว่าการดำเนินการที่เกี่ยวข้องกับวินัยการเงินการคลังไม่ใช่เฉพาะเรื่องนี้ สิ่งที่ คณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังของรัฐ กำหนดอัตราส่วนต่างๆในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทางด้านการจัดทำงบประมาณและก็ค่าใช้จ่ายรวมทั้งเรื่องหนี้สินเนี่ย มีประมาณ11รายการ ต้องบอกว่า ขณะนี้การจัดทำงบประมาณรายจ่าย ในแบบที่เป็นอยู่ต้องบอกกับท่านสมาชิกนะครับว่า รายการค่าใช้จ่ายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ไม่เคยปรากฏในงบประมาณที่เป็นงบกลางมาก่อนเลย เพิ่งเกิดขึ้นในปีงบประมาณปี 2567 เป็นการตั้งรายการขึ้นมาใหม่เพื่อการนี้โดยเฉพาะ นั่นทำให้เกิดปัญหา ในการจะดูความเหมาะควร อัตราส่วนต่างๆที่คณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังของรัฐกำหนดไว้ ซึ่งนอกจากเรื่องนี้แล้ว มีรายการที่ต้องบอกว่า เป็นรายการที่ชนเพดานตามที่กฎหมายกำหนด อย่างน้อย4รายการจาก11รายการซึ่งผมจะ ไม่ลงรายละเอียด แต่เพื่อให้การ ตัดลด งบประมาณค่าใช้จ่ายกระตุ้นเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจวงเงิน 187,700 ล้าน ซึ่งผมถือว่าเป็นจุดเริ่มต้น ของการ ส่วนเซ หย่อนยาน ในการดำเนินการรักษาวินัยการเงินการคลังเนี่ย เมื่อผมอธิบายแบบนี้ โต้แย้งในที่ประชุมคณะกรรมาธิการเสียงข้างมากลงมติไปอย่างนั้น ผมก็คิดว่าผมอยากจะเสนอ อะไรบางอย่างเพื่ออาจจะเป็นประโยชน์กับท่านสมาชิก ในการที่จะคิดอ่านต่อไปอาจจะทำอะไรไม่ได้ ในชั้นการลงมติเพราะเราเป็นระบบเสียงข้างมาก ก็ต้องออกมาตามเสียงข้างมากนะครับอันนี้ผมเข้าใจ แต่ถ้าเกิดจะคิดถึงในอนาคต ผมอยากเสนออย่างนี้นะครับว่าการจัดทำงบประมาณ ที่เป็นรายการประเภท ค่าใช้จ่ายเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจ ในลักษณะที่ทำในปีงบประมาณปี 67 แล้วที่กำลังทำในงบประมาณปี 68 ต่อไป ควรทำเสนอเป็นโครงการเอกเทศ ไม่ควรแอบแฝงอยู่ในงบกลาง เพราะการกระทำเช่นนั้น จะทำให้ฝ่ายนิติบัญญัติ ไม่สามารถตรวจสอบการใช้เงินในลักษณะแบบนี้ได้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ ตรวจสอบหลังจากทำไปแล้ว เพราะฉะนั้น ถ้างบปี 68 ที่เป็นค่าใช้จ่ายในการกระตุ้นเศรษฐกิจ ถ้ารัฐบาลจะเดินหน้าทำโครงการดิจิทัลวอลเล็ตต่อไป ผมเสนอให้ทำเป็นโครงการอย่างชัดเจน อาจจะทำในรูปแบบของงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมหลังจากเราตัดส่วนนี้ออกไปเพื่อความโปร่งใสแล้วก็มีความรอบคอบในการดูโครงการอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ สิ่งที่พิจารณาในคณะกรรมาธิการงบประมาณ โดยเฉพาะรายการที่ทางรัฐบาลเสนอขอเปลี่ยนแปลง ในส่วนที่เกี่ยวกับมาตรา 28 รอบนี้ เสนอเปลี่ยนแปลง 35,000 ล้านซึ่งเป็นตัวเลขที่ผมคิดว่าน่าตกใจ แล้วเดิมต้องการจะไปใช้หนี้ให้กับรัฐวิสาหกิจที่ออกเงินให้รัฐบาลก่อน คือถ้าเกิดจากนี้ไปเนี่ย ผมคิดว่า ในการทำงบประมาณรายจ่าย โดยเฉพาะ ผมยังไม่พูดถึงคือในมาตรา 29 ซึ่งเป็นงบประมาณรายจ่ายของรัฐวิสาหกิจ และมาตรา 39 ซึ่งเป็นงบประมาณในการบริหารหนี้ภาครัฐ ในอนาคต รัฐบาล ควรทำงบประมาณรายจ่ายเพื่อการชำระหนี้ภาครัฐโดยแยกให้ชัดเจน เป็นการบริหารเพื่อการชำระหนี้ภาครัฐ ที่มีสำนักบริหารหนี้สาธารณะเป็นคนบริหารจัดการ กับส่วนที่เพิ่มเติมซึ่งอยู่ในรายการมาตรา 28 ซึ่งตอนนี้มีเงินที่จะต้องใช้หนี้อยู่1 ล้านล้านบาท ซึ่งตอนนี้ไม่มีกรรมวิธีในการที่จะบริหารจัดการแล้วเมื่อจนอับจนเข้าตาจนก็ทำอย่างที่ทำอย่างที่เราเห็นปัจจุบันก็คือว่าโยกเงินที่จะต้องจ่ายให้รัฐวิสาหกิจ ที่ไปกู้ที่ไปออกเงินให้ก่อนกลับมาไว้ในงบกระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่งถ้าเกิดเริ่มทำแบบนี้ ผมก็มั่นใจว่าในอนาคต ก็จะมีการทำแบบนี้อีก เหตุผลโดยสรุปที่ผมพูดมาคร่าวๆผมจึงขอเสนอ ให้ตัดรายการค่าใช้จ่ายเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจ ทั้งหมด ในงบกลาง 187,700 ล้าน บาท เพื่อ ถอยหลังกลับมาแล้วทบทวนดูว่า เราจะบริหารจัดการงบประมาณรายจ่ายปี 2568 อย่างรอบคอบ ระมัดระวัง อย่างเป็นที่สุด ขอบพระคุณท่านประธานและท่านสมาชิกครับ
เชิญท่านวรภพวิริยะโรจน์ครับ
ครับกราบเรียนประธานสภาที่เคารพผมวรภพวิริยโรจน์ผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนครับ วันนี้ขออภิปรายในมาตราที่ 6 งบกลางนะครับก็ขอเป็นกรรมาธิการเสียงข้างน้อยสงวนความเห็นใน2ประเด็นนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของโครงการเงินดิจิตอลนะครับก็ทราบกันดีครับถึงแม้ว่าโครงการนี้ยังไม่มีความชัดเจนจะต้องรอรัฐบาลชุดใหม่ว่าจะตัดสินใจอย่างไรนะครับแต่ผมคิดว่ามันมีข้อมูลในกรรมาธิการนะครับที่ผมอยากจะนำเสนอ ต่อกรรมาธิการเสียงข้างมากแล้วก็สภาแห่งนี้รวมถึงรัฐบาลชุดใหม่ด้วยนะครับว่าให้มีการไปปรับปรุงในเงื่อนไขของโครงการเงินดิจิตอลนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดต้องการจะให้เงินดิจิตอลนะครับสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างที่วัตถุประสงค์ของนโยบายรัฐบาลนะครับเงื่อนไขที่สำคัญที่สุดที่ทำให้บรรลุ วัตถุประสงค์นี้คือการทำให้ร้านค้ารายย่อยนะครับเข้าร่วมโครงการเงินดิจิตอลได้มากที่สุดเงินถึงจะหมุนอยู่ในชุมชนเกิดการกระตุ้นหมุนเวียนเศรษฐกิจในชุมชนนะครับแต่เงื่อนไขของโครงการเงินดิจิตอลที่มีการชี้แจงในกรรมาธิการงบประมาณนั้นมันยังไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เงื่อนไขสำคัญนะครับที่จะทำให้ร้านค้ารายย่อยนะครับไม่เข้าร่วมในโครงการเงินดิจิตอลก็ยังเป็นเงื่อนไขสำคัญเรื่องเดิมก็คือว่าการที่ร้านค้ารายย่อยรับเงินดิจิตอลมาแล้วนั้นจะถอนเป็นเงินสดไม่ได้ นะครับเรื่องนี้อาจจะมีการพูดหลายครั้งแล้วครับว่าในรอบแรกเนี่ย ในโครงการเงินดิจิตอลเงื่อนไขเดิมก็คือว่าร้านค้าขนาดเล็กที่รับเงินจากประชาชนมาแล้วในรอบแรกยังถอนเงินสดไม่ได้เขาต้องหมุนเงินอย่างอื่นเนี่ยมาจ่ายค่าใช้จ่ายที่ใช้เงินดิจิตอลจ่ายไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นค่าเช่าร้านค่าแรงค่าน้ำค่าไฟค่าหนี้ต่างๆอันนี้ก็เป็นเรื่องที่อาจจะทราบกันดีนะครับแต่ข้อมูลใหม่ในกรรมาธิการนะครับจะขอฝ่ายโสตเอาสไลด์ขึ้นนะครับก็คือว่าในรอบ2นะครับเมื่อร้านค้าขนาดเล็กรับเงินดิจิตอลจากประชาชนมาแล้วจะเอาเงินดิจิตอลนะครับไปซื้อในรอบ2แต่ก็มีเงื่อนไขกลับมาครับว่าแม้แต่ในรอบ2ร้านค้าที่รับเงินดิจิตอลมาแล้วเนี่ยจะถอนเงินสดได้ก็มีเงื่อนไขครับว่าถ้าเป็นร้านค้าที่ประกอบกิจการมาเกิน2ปี ก็ต้องยื่นภาษีทั้ง2ปีมาแล้วก็คือในปี2565และ2566ถ้าเป็นร้านค้าที่ประกอบกิจการมาแล้วเกิน1ปีก็ต้องยื่นภาษีในปีล่าสุดนะครับแต่ถ้าเป็นร้านค้าใหม่จะต้องจดภาษีมูลค่าเพิ่มเท่านั้นนะครับซึ่งผมคิดว่าในเงื่อนไขเหล่านี้ครับเป็นข้อกังวลก็คือมันหมายความว่าร้านค้ารายย่อยรายใหม่ นะครับที่เพิ่งเริ่มประกอบกิจการกันมาเนี่ยกลายเป็นว่าจะไม่สามารถรับเงินดิจิตอลจากร้านค้าขนาดเล็กแล้วถอนเป็นเงินสดได้ ยิ่งถอนเป็นเงินสดไม่ได้ร้านค้ารายใหม่เหล่านี้ก็ยิ่งไม่เข้าร่วมโครงการเงินดิจิตอลครับเพราะว่าร้านค้ารายใหม่เหล่านี้นะครับการที่ต้องหาเงินมาหมุนเงินจ่ายค่าใช้จ่ายส่วนอื่นที่เงินดิจิตอลจ่ายไม่ได้นะครับเป็นปัญหาใหญ่นะครับแล้วถ้าเกิดใครเป็นเจ้าของกิจการก็จะรู้ดีครับว่าการหมุนเงินเป็นเรื่องที่สำคัญที่สามารถจะตัดสินการอยู่รอดของกิจการได้เลยดังนั้นนะครับร้านค้า ขนาดใหม่เราร้านค้ารายใหม่เหล่านี้นะครับก็จะยิ่งไม่เข้าร่วมและก็ยิ่งไม่บรรลุวัตถุประสงค์ตรงนี้นะครับ ไอ้เงื่อนไขอันนึงที่ผมคิดว่ามันก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างย้อนแย้งนิดนึงก็คือบอกว่าร้านค้าต้องใช้โทรศัพท์แบบรายเดือนเท่านั้นถึงจะถอนเป็นเงินสดได้อันนี้ก็ยังไม่เข้าใจเจตนาของมันด้วยซ้ำก็หวังว่ารัฐบาลชุดใหม่จะรับเอาเงื่อนไขเหล่านี้ไปปรับปรุงเพื่อยกเลิกเงื่อนไขที่มันเป็นจุกจิกเหล่านี้นะครับเพื่อให้ร้านค้ารายย่อยนี้เข้ามา ที่ต้องอภิปรายแบบนี้เพราะว่ายิ่งร้านค้ารายย่อยไม่เข้าร่วมเงินดิจิตอลมากเท่าไหร่ มันก็หมายความว่ามูลค่าเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นจากการกระตุ้นเศรษฐกิจของเงินดิจิตอลเหล่านี้เนี่ยมันก็จะกลับไปหาห้างร้านเจ้าสัวขนาดใหญ่เท่านั้นนะครับนึกภาพว่าถ้าแม่ค้าในตลาด ไม่เข้าร่วมโครงการเงินดิจิตอล ร้านค้าร้านอาหารต่างๆร้านโชห่วยต่างๆถ้าจะเขารับเงินดิจิตอลมาแล้วจะซื้อต่อเนี่ยแทนที่เขาจะไปซื้อร้านค้ารายย่อยด้วยกันเขาก็ต้องกลับไปซื้อที่ร้านค้าขายส่งของเจ้าสัวเท่านั้นพอร้านค้ารายย่อยไม่รับเงินดิจิตอลเพราะถอนเป็นเงินสดไม่ได้นะครับ ในประเด็นที่2นะครับที่ผมขอสงวนความเห็นไว้ในเรื่องของงบกลางตรงนี้นะครับก็คือว่า ขอสไลด์หน้าถัดไปนะครับก็คือว่าในการโอนงบเปลี่ยนแปลงนะครับจากกรรมาธิการเสียงข้างมากเนี่ยมีการโอนงบเปลี่ยนแปลงที่จากเดิมเนี่ยในร่างพรบที่รับมาในวาระหนึ่งตั้งใจจะชำระคืนธนาคารของรัฐ ที่ดำเนินการตามโครงการมาตรา 28 ของพรบวินัยการเงินการคลังนะครับมีการโอนงบมาถึง 35,000 ล้านบาทนะครับจากการคืนธนาคารรัฐมาเป็นงบกลางเพื่อสำหรับเงินดิจิตอลตรงนี้นะครับ ซึ่งผมก็ต้องชวนสภาแห่งนี้ลองพิจารณานะครับด้วยความตามวิญญูชนนะครับ ว่าพรบวินัยการเงินการคลังนะครับมาตรา 20 วงเล็บ 5 นะครับเขียนค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าในการตั้ง งบประมาณประจำปีนะครับ จะต้อง มีการตั้งเงินเพื่อชดเชยต้นทุนทางการเงินแล้วก็การดำเนินการตามโครงการมาตรา 28 นะครับต้องตั้งเป็นงบประมาณนะครับและตั้งในโอกาสแรกที่กระทำได้ ผมคิดว่ามาตรานี้เจตนามันค่อนข้างชัดเจนนะครับพูดง่ายคือว่า เมื่อมีการรัฐบาลมีมติครม.ให้รัฐวิสาหกิจธนาคารแห่งรัฐไปดำเนินการอะไรไปแล้วรัฐบาลเนี่ยต้องชดใช้คืนในโอกาสแรกที่กระทำได้ ซึ่งที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับกันว่ารัฐบาลหลายรัฐบาลนะครับก็ไม่ได้ทำตามมาตรานี้อย่างเคร่งครัด ก็อาจจะมีข้ออ้างต่างๆมากมายว่ายังไม่ชดใช้หนี้ธนาคารรัฐจนวันนี้เนี่ยหนี้ธนาคารรัฐเนี่ยพอกมาจนถึง1ล้านล้านบาท นะครับให้เหตุผลมาว่าอาจจะให้เหตุผลมาที่ผ่านมาให้เหตุผลว่ายังไม่ถึงโอกาสแรกที่กระทำได้ก็เลยยังไม่ตั้งคืนธนาคารรัฐอันนี้ดำเนินการมาถึงเรื่อยมาจนถึงรัฐบาลชุดนี้แต่ประเด็นที่ต้องอภิปรายให้สภาแห่งนี้ลองพิจารณากันตรงกันนะครับว่าในเมื่อร่างพรบที่เราสภาแห่งนี้รับมาแล้วในวาระหนึ่งเนี่ย มันจะไม่ได้หมายความว่ามันคือโอกาสแรกได้อย่างไรในเมื่อเราตั้งงบประมาณมาเพื่อจะชำระธนาคารแห่งรัฐคืนเรียบร้อยแล้วในวาระหนึ่งนี้ แต่กลายเป็นว่ากรรมาธิการเสียงข้างมาก มีการโหวตลงมาครับว่าให้มีการโอนงบเปลี่ยนแปลง มันก็ยิ่งเป็นการที่ชัดเจนครับว่านี่คือขัดเจตนารมณ์ของพรบวินัยการเงินคลังมาตรา 20 วงเล็บ 5 ที่ต้องการจะจ่ายคืนหนี้ธนาคารรัฐเนี่ยในโอกาสแรกที่กระทำได้ ก็เลยมีคำถามครับว่าไอ้ที่ตั้งมาในวาระหนึ่งเนี่ย มันมองยังไงว่ามันไม่ใช่โอกาสแรกที่กระทำได้เพราะมันตั้งงบมาแล้วในวาระหนึ่งนะครับก็เพื่อไม่ให้สภาแห่งนี้นะครับ ทำสิ่งที่สุ่มเสี่ยงกับพรบวินัยการเงินการคลังและก็ตามเสียงข้างมากในกรรมาธิการงบประมาณก็จึงต้องขออภิปรายเพื่อให้ไม่เห็นชอบและขอสู่งวนความเห็นในประเด็นงบกลางตรงนี้ครับขอบคุณครับ
ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึง Super Thanks ช่อง YouTube matichon TV กันด้วยนะครับ